วันนี้มา continue ต่อนะจากเมื่อวานนี้ที่เรา คุยกันเรื่อง bearish divergence นะครับ จากตรงนี้นะครับมันทำ higher high ใช่ไหมแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันทำ lower high ลงมา ก็เป็นรูปทรงของ bearish divergence นั่นเอง คือราคาทำ higher high ทำ high ที่สูงขึ้นขณะที่ เอ็ม เอ ซี indicator มันทำ high ต่ำลงมานะครับ เป็น bearish divergence ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้มองไว้แล้วนะครับว่าถ้าหากว่า อันนี้เป็นกราฟ สามสิบ minute เนาะ ถ้าหากว่า bearish divergence มาเนี่ย เราสามารถที่จะตี Fibo นะครับ ตี Fibo เพื่อที่จะหาแนวเป้าราคา หนึ่ง หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ได้ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมไม่กล้าเล่นไง เพราะว่าเห็น time frame ใหญ่มันขาขึ้นแข็งแรงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ bet ตรงนี้ไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ก็โดน cut loss ไป แล้วมาถึงแนวเป้าราคาตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีการดึงราคาขึ้นเนาะ เหมือนจะไม่ยอมหลุดต่อ ผมก็เลยมา bet ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้แบบว่าเพื่อที่จะแสดง วิธีการใช้งาน SenDash นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็มันเหมือนกับว่า bearish divergence เนี่ยจบแล้ว ได้เป้าแรกไปแล้ว มันท่าทางแล้วมันก็ทิ้งไส้เนาะทำเหมือนมีมีแรงดึงที่จะไม่ให้หลุด ซึ่งเป้าราคาเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะเลยล่ะหนึ่ง สอง สาม รอบไม่ยอมหลุดเนาะ เราก็ เอาอีกนะครับ ตามเทรนด์ใหญ่นะครับ ก็ตามเทรนด์ใหญ่เราก็กล้าใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ what if buy ก่อน บางคนแบบว่า ดูชาร์ต analysis สามารถที่จะซ่อนได้เนาะ ถ้าหากว่ามันบังชาร์ตมากเกินไปเราก็ซ่อนบางส่วนได้ แล้วก็ มาดูซิว่าถ้า what if เนี่ย แล้วเรา วาง stop กด what if buy นะครับ กดตรงนี้ what เรากำหนด lot size ก่อน ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ที่ห้าอ่า ศูนย์จุดสี่สอง lot ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับ drawdown ของกราฟ ห้า minute ก็ โอเค เรายินดีจะใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ risk นะครับ ที่ ศูนย์จุดสี่สอง lot นะครับ ถ้าเรา what if buy สมมุติว่าถ้าเรา buy นะครับณราคาล่าสุดจะเป็นราคาตรงนี้นะครับ โดยคร่าวๆนะ เพราะราคาจริงมันก็ขยับขยับอยู่เนาะ เราก็คร่าวๆ เรากำลังวางแผนอยู่ไงนะครับ เราก็เอามาวาง stop ใต้นี้เลย จะขาดทุนประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสาม ยู เอส เนาะ ส่วน ที พี ก็แน่นอนถ้าหากว่า มันจะขึ้นต่อ เพราะว่าถ้าหากว่ากราฟใหญ่มันขาขึ้น เราก็อยากจะตั้ง ที พี ที่ day one เหมือนเดิมนะครับ ตามแผนเดิมก็จะสังเกตว่า อาร์ อาร์ ของเราจะอยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่จุดเจ็ด ประมาณ หนึ่งต่อ ห้า ใกล้ๆ หนึ่งต่อ ห้า เลยนะครับกำไรก็ สี่พันสามร้อย นะครับ ก็ก็ดีเหมือนกันก็จะ ดึง equity คืนมาได้นะครับ หลังจากที่ถูก cut ไปเมื่อวาน แล้วก็ไปพลาด ตัวอื่นด้วยนะ ประมาณนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าตรงนี้เป็นกำไรที่เอามาเล่นนะ ก็ ส่วน candle ตอนนี้มันยังแดงอยู่ในกราฟ สามสิบ minute เนาะ ยังแดงอยู่ถ้าหากว่าจะ เข้าตรงนี้ ก็ แต่จริงๆก็มองว่ามันทิ้งไส้แล้ว ในมุมมองผมนะ แล้วแท่งเทียนถัดมาเนี่ย แท่งเทียนถัดมาจากแท่งที่ทิ้งไส้เนี่ยมันก็เขียวแล้ว แล้วก็ break high ขึ้นมาจริงๆ เราควรจะเข้าแถวๆนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้คือตาม Candle Reversal เนาะ ก็ผมว่าเข้าได้นะครับ ก็คืออันนี้เรา make decision เลย เทียบจาก อาร์ อาร์ แล้วก็จุด stop จุด ที พี ที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะครับ อันนี้กราฟ สามสิบ minute นะครับ ก็ถ้าเรามีแผนแล้วอ๋อแล้วนี่ stop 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 outline อยู่ตรงนี้ หมายความว่าถ้าเราเข้าที่ ศูนย์จุดสี่สอง หลอตตรงนี้นะครับแล้วราคาร่วงลงมาสวนทางเราเนี่ย มาถึงตรงเนี้ยหลุดมาหมดเลย หลุด low ของ เอ็ม สามสิบ หลุด low ของ เอช สี่ สี่ ชั่วโมง แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่หลุดเส้น downtrend line เนาะ แต่ก็ถือว่าไกลมากแล้วครับ พอร์ตก็จะกลายเป็นศูนย์ แต่ว่าเรามองว่าณสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นไปได้ยากมากเนาะ เราก็อยากจะเข้า buy ตามเทรนด์ใหญ่ละ เพราะว่าเทรนด์ใหญ่ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะตอนนี้ ก็มองว่าเป็นขาขึ้นแข็งแรงอยู่นั่นเองทั้งทั้งทรง high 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 low นะครับ แล้วก็สวิงด้วย แล้วก็ทำระยะในการขึ้นได้ด้วย ก็เล่นได้นะครับ ใน อาร์ อาร์ ก็น่าสนใจ ผมก็เลยโอเค ตามแผน what if เรา ถ้า what if ก็คือถ้าเราซื้อเนี่ยตรงเนี้ยนะเรา stop ตรงนี้ ที พี ตรงนี้นะครับ อาร์ อาร์ เท่านี้ ก็ happy ผมก็ buy เลย โอเค เข้าไปแล้วแล้วเราก็มาตั้ง stop และตั้ง ที พี ตามแผน ก็ควรจะได้ อาร์ อาร์ ตามแผนเมื่อกี้แหละนะครับทำไมคราวนี้ได้ สี่จุดหนึ่ง ผมเอาใกล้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 เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดไส้นี้มามันก็ไม่ใช่ละ มันก็ผิดละนะครับหนึ่งประมาณใกล้ๆหนึ่งต่อห้าสิประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา นี่คือแนว stop แนว ที พี นะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนประมาณ เก้าร้อย เหรียญ ค่ากำไรกำไรประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ก็หลังจากนั้นระบบแค่คำนวณเฉยๆนะ ยังไม่ได้ take action อ่ายังไม่ได้เฝ้า stop กับ ที พี ให้ เราก็ต้องมากดปุ่มนี้ เพื่อที่ให้มันเฝ้า stop ให้ แล้วก็กดปุ่มนี้ เพื่อที่ให้มันเฝ้า ที พี ให้ ก็จบงานแล้วนะครับ เก็บงานก็เรียบร้อย ก็เหมือนเดิมครับ พยายามตามเทรนด์ใหญ่แค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าพลาดอีกก็เสียไป เก้าร้อย เหรียญ แต่ถ้าได้ก็ได้เยอะอยู่นะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ